นี่นะครับเป็นความเร็วของค่าย Zee Hub ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็ทั้งลื่นทั้งฟาร์มเร็วขึ้นนะครับทุกคน ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตีบอสโมจินะครับผมก็ ตีเร็วเช่นเคยนะครับหลบ skill ด้วยนะครับ เป็นค่ายหนึ่งที่ตึงเลยนะครับทุกคนในตอนนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นลงดันนะครับ ก็ลงดันเร็วนะครับผมก็คิวออร่ามอนตายเร็วมากนะครับ โอเค นี่เสร็จแล้วเนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์ Zee Hub อัปเดตนะครับ แล้วก็พร้อมตัว F ลื่นนะ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้นะครับ เป็นคลิปสอนดาวน์โหลดตัว F ลื่นนะครับ ก็ไปสนับสนุนกันหน่อยเนาะ อันนี้ก็อัปเดตมานะครับ ก็เครดิตเดี๋ยวทิ้งไว้นะครับ ก็เปิดหมัดแล้วก็เลือก auto farm ไปเลยนะครับ นี่เนาะ เราก็จะมาฟาร์มนะครับทุกคน เรามาดูการฟาร์มของเขา นี่ครับ เร็วมากเลย ผมไม่ได้กอคลิปเลยนะครับ อันนี้คือความเร็วของแบบปกติของค่ายเขาเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น auto farm นะครับทุกคน ไว้ฟาร์มเงินเนาะ แล้วก็ฟาร์มเลเวลนะ ฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล1จนถึงตันเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะตีมอนรอบๆเกาะนะครับ ใครที่ต้องการแบบว่า ตีมอนเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องรับ quest เนาะ ซึ่งก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไว้ฟาร์มตังเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เร็วมากๆนะครับ ค่อนข้างลื่นเนาะ ตัว F ก็ลื่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยจะมา ตีบอสโมจินะครับ อันนี้ต้องเปิด V1 แล้วค่อยเปิด V2 นะครับ คือใครได้ถ้วยเนี่ยก็ต้องเปิดเป็น V2 นะครับ ใครที่จะตีธรรมดาก็เปิดเป็น V1 ไปเนาะ ตอนนี้ก็ว้ามาตีแล้วนะครับ นี่เลย อันนี้คือตีบอสโมจินะ เร็วนะครับผม แล้วก็หลบ skill ด้วยนะครับ เพราะว่ามอนที่เกาะนี้มันใช้ผลไฟนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ตึงๆเลยนะครับ ไม่ต้องหา key ด้วยเนาะ เป็นรับรองภาษาไทยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น auto farm bone นะครับ มันจะมี auto สุ่ม bone ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เป็นภาษาไทยเนาะ ก็สามารถไปอ่านได้นะครับ นี่เลย ตึงๆเลยนะครับ เร็วมากๆ ค่ายนี้จะเกินปุยมุ้ย แล้วก็มาตีมอนข้างนอกกันเอง ประมาณนี้ฮะ นี่เลยนะครับ ก็สามารถฟาร์ม bone ตันได้เลย อันนี้ก็จะมา สอนนะครับ ซื้อชิปดันนะ เห็นเขาบอกว่าแก้แล้วนะครับ แก้หมายถึงกดชิปได้แล้วนะครับ กดซื้อชิปได้เนาะ แต่ที่เห็นกดซื้อชิปได้ก็คือจะเป็นผลไฟเท่านั้นนะ สำหรับ ลงดันอื่นเนี่ยมันกดซื้อ auto ไม่ได้นะครับ ก็ช่วยแก้ในข้อนี้ด้วยนะ ก็ฝากถึงเจ้าของ Zee Hub เนาะ ก็ auto สุ่มผลได้ปกตินะครับ ก็ที่ตอนนี้ก็เหมือนจะแบบผลไฟแล้วก็กดซื้อชิปอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็กดดันได้นะครับ เหมือนเขาแก้ส่วนนี้เนาะ อันนี้ก็เปิดคิวออร่ากับเปิด auto ย้ายเกาะไปเลยนะครับ เมื่อเข้าดันมาเนาะ น้องๆคนไหนอยากให้ผมดันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาแบกน้องๆเนาะ ใครอยากให้ผมช่วยดันอะไรแบบนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาตอบกับขอโทษด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เนี่ยจะตัดไปในตอนที่ดันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาถึงเกาะที่ 5 แล้วนะครับ เป็นเกาะบอสแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยบอสก็จะเกิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็บอสเกิดแล้วนะครับ นี่ได้ ก็จบดันไว้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีได้นะครับ เกือบ2 นาทีเนาะ รอสักพักนะครับ เนี่ยครับ ดันเสร็จแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ย ใครชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยเนาะ คลิปนี้ขอตัวไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ